ค่ะอยู่กับช่อง Marti World Channel กันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะน้องมาร์ตี้ก็จะมาพากินมาม่าเกาหลีนะคะ เป็นตัวนี้เลย เดี๋ยวเอาให้ดู นี่เห็นไหมทุกคนเห็นไหมมันมีชีส แล้วก็มีน้องนักเก็ตที่เหลือหนึ่งชิ้นแล้วก็มีอีกนะคะ แล้วก็แบบ มันแบบอร่อยมากเดี๋ยวเรามากินกันนะคะ ก็ย้ายมาแบบนอนๆแล้วนะโอเค นี่นะคะทุกคนนี่เป็นมาม่าเกาหลีกันเลย นี่นะ โอเคเดี๋ยวเรามากินกันนี่นะเอ้ย คีบยากมากเลย แบบเส้นเหนียวนุ่มนะคะ ทุกคนแบบแห้ง แล้วก็อันนี้ ก็ อร่อยมาก เป็นรส original เป็น hot chicken ราเมงนะคะ ใช้ส้อมดีกว่าไหม โอเค เอาแค่นี้แล้วกันนะ โอเคหนึ่งสองสาม เผ็ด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  ทำนักเก็ตด้วยนะคะ อร่อยมากค่ะ ชาแล้ว เริ่มชาแล้วตอนแรกมันแบบดูแบบมันไม่เผ็ดเลย แต่หลังๆเริ่มแล้ว
ไม่ใส่เยอะนะเนี่ย
อันนี้ไม่ได้ใส่เยอะเลยนะคะใส่แค่
นี่วิดีโอเหรอ
อันนี้ไม่เยอะเลย
วิดีโอหรือ TikTok
วิดีโอ
อันนี้ไม่เยอะเลยนะคะทุกคน
แล้วก็เอาไปลง YouTube ได้
นะคะทุกคนจะบอกว่าอันนี้เราไม่ใส่เยอะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะแสบท้องแล้วเราก็จะมีข้าวไข่ต้มเริ่มอีกว่ากิน อิ่มท้องแน่
อืม
ขอกินน้ำก่อนนะคะตอนนี้ชาไปทั้งตัวนะคะตอนนี้น้องมาร์ตี้ก็ไม่ไหวแล้วแบบเผ็ดมากแล้วน้องมาร์ตี้ก็ขอตัวปิดคลิปกันนะคะใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะก็ขอโทษด้วยนะคะที่ไม่ได้ถ่ายว่า
มันจะเข้ามาข้างในได้เนี่ย
ตอนไหนว่า
ไม่มีใครอยู่ก็กลัวโควิด
สุกตอนไหนว่าต้มตอนไหนนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะบ๊ายบาย